โอเค thank you ต่อไปนะคะ พร้อมแล้วมองกล้องนะคะ เข้าจุดมองกล้องนะนับหนึ่งสองสามเรียบร้อย เปลี่ยนท่าค่ะ
ยังไม่ได้ทำเลย
โอเค โอเค อันนี้นับหนึ่งใหม่ โอเค หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าค่ะ โอเค one two three thank you โอเค พร้อมแล้วมองกล้องนะคะ นับหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเลยค่ะ หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค พร้อมแล้วมองกล้องนะคะ นับหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าค่ะ
I knew you were gonna be like,
โอเค one two three เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วเข้าจุดมองกล้องนะคะ นับหนึ่ง โอเค นับหนึ่งสองสาม next shot เปลี่ยนท่าค่ะ โอเคหนึ่งสองสามเรียบร้อยขอบคุณค่ะ โอเค ต่อไปเข้าจุดได้เลยนะคะ พร้อมแล้วมองกล้องนะ หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าค่ะ หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้สี่ช็อตนะคะ สองใบนะ พร้อมแล้วมองกล้องได้เลยนะคะ
You need the wedding day.
โอเคมองกล้องนะ นับหนึ่งสองสามช็อตที่สองค่ะ
I'll ask him to propose me. Okay.
นับหนึ่งมองกล้องนะ นับหนึ่งสองสามโอเครูปที่สามค่ะ เปลี่ยนท่าได้เลย สองโอเค โอเคมองกล้องนะคะ นับหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ
ถ่ายรูปยังคะ
ถ่ายแล้วเหลือ
โอเค มองกล้องนะ นับหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดึกแล้วจ้
ลืมไปว่ามันเหลือแค่ห้าหนึ่ง ใช่มันเหลือแค่หนึ่งหนูก็
แล้วมองกล้องนะนับหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าค่ะ
มีอะไรอีก
เปลี่ยนท่านะนับหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้ใช้ทีละสิทธิ์นะ
ได้ค่ะ โอเค สองช็อตนะ Ready Ready one two three โอเค next shot โอเค one two three โอเค thank you
โอเค
โอเคขออีกสองช็อตนะคะ
อ่ะ โอเค
นับหนึ่งสองสาม next shot โอเค one two three thank you ตัดสองเส้นนะ โอเค โอเค ถ้าพร้อมแล้วมองกล้องนะคะ โอเค ready one two three next shot โอเค one two three thank you คนนี้ใช้สองช็อตเนาะพี่โย
ใช่ใช่ใช่เขาเขาวนเขาใช้วน
โอเค ต่อไปนะคะ
อันนี้สี่เลยทีเดียว
โอเค พร้อมแล้วมองกล้องนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม เปลี่ยนท่าได้เลยค่ะ โอเค one two one two three โอเค thank you โอเคต่ออีกสองช็อตนะ โอเค one two three next shot last shot last shot โอเค one two three thank you โอเค โอเค ready one two three next shot โอเค พร้อมแล้วมอง โอเค ready look at the camera please โอเค one two three thank you
อ่ะเข้าเลยครับเข้าเลยครับ อ่ะ
พร้อมแล้วมองกล้องนะคะ นับหนึ่ง
อ่ะสี่ช็อตมา
โอเคหนึ่งสองสามช็อตที่สองค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ หนึ่งสองสามอีกช็อตหนึ่งค่ะ โอเค นับแล้วนะหนึ่งสองสามช็อตสุดท้ายค่ะ
เจอหัวตัวเองก็ได้
หนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เข้าเลยครับ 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 ต่อเลยครับ ต่อเลย
แล้วมองกล้องนะคะ ready one two three โอเค next shot โอเค
อ่าอันนี้สองช็อต อันนี้ทีเดียว
ready one two three ขอบคุณค่ะ thank you
เข้าเลยครับ อันนี้ four shot four shot
โอเค ready look at the camera please โอเค one two three next shot ready one two three โอเค next shot
inter fan เขารุนแรงจังเลยเนาะ
one two three โอเค last shot
แบบคนแบบกระชากเลยอะ
last shot ready Okay ready one two three Okay thank you thank you
อันนี้อันนี้ก็อันนี้มีกี่อันสี่สี่ช็อตเหมือนกันครับอีก
โอเค พร้อมแล้วมองกล้องนะคะนับหนึ่งสองสามโอเค next shot one two three ช็อตที่สามค่ะ เปลี่ยนท่าได้เลย นับหนึ่งสองสามช็อตสุดท้ายนะคะ สุดท้ายนะ โอเค นับหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคเข้าเลยครับ เข้าเลยครับ
โอเค Ready one two three โอเค next shot โอเค one two three thank you
อ่ะไปเลยครับ go go
โอเค ready look at the camera one two three next shot โอเค โอเค one two three thank you
เข้าเลยครับ
โอเคพร้อมแล้วมองกล้องนะคะ ready one two three โอเค next shot โอเค one two three โอเคเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปฏิเสธไม่รู้กี่รอบแล้ว
อ่าเข้าเลยครับ
ทั้งที่ว่าโอ้ยขอโทษค่ะ
พร้อมแล้ว
ดีแล้วลูกทำดีแล้ว
มองกล้องนะคะ นับแล้วนะคะหนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าค่ะ หนึ่ง หนึ่งสองสามไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ
นะครับเชิญครับ อ่ะอันนี้ใช้ทีละสิบนะครับ เพราะมีหลายชุด
โอเค พร้อมแล้วมองกล้องนะคะ นับหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ พร้อมแล้วมองกล้องนะ นับหนึ่งสองสามโอเค เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ไปเดี๋ยวมาใหม่ เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
โอเค ready one two three โอเค next shot one two three โอเค thank you โอเค พร้อมแล้วมองกล้องนะคะ Ready look at the camera please. โอเค one two three next shot โอเค one two three โอเค thank you.